ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข วัดป่านะคะ วัดป่ากับเลขหลานแม่จันนะคะ ในคลิปนี้จะมีเลขวัดป่ากับเลขหลานแม่จันงวดที่ผ่านมาหลานแม่จันถือ3โต ทั้งตรงทั้งโต๊ดนะคะ งวดนี้เลขเอามาแล้วนะคะ จะเป็นโตใดให้ไปชมน้ำกันนะคะ เลขวัดป่ากับเลขหลานแม่จันในคลิปเดียวกันนะคะ
ป้าคือเป็นตะเย็นแท้ให้ยายอาบน้ำเนี่ย เฮ้ยหันมาลูกเย็นบ่ <laughs> ป้าเวลาขึ้นกะละมังหน่อยแต่ว่าต้องกะละมังใหญ่ๆก็นี่นะคะร้านแม่จันเพิ่น เล่นน้ำนะคะ น้องเขา เป็นคนขี้ฮ้อนนะคะ อาบน้ำนั่งกะละมังเออ <laughs> แต่เย็นให้ แม่จันก็เฮ็ดอวนพี่น้องเอ้ยมีแตะกองอวนเด้อค่ะนี่ หลายดอกตัวละบาท2 บาทนะคะ กวักแพอวนนะคะ ทั้งเลี้ยงหลานทั้ง เฮ็ดอวนนะคะ แม่จันแม่จันสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าโอ้ ออกออกก่อน
<laughs> ถอดเครื่องไม้เครื่องมือเฮ็ดหยัง บ่เป็นหยังดอกเฮ็ดงานเนาะก็ต้องมีกรรไกรมี แม่จันไปวัดมาแล้วบ่คะ
มาแล้วไปวัดกับป้าแล้ว
บ่ค่ะ
เพิ่น
เพิ่นว่าจังไดค่ะ
ก็ไป จุดธูปอยู่
แม่แม่
ปากพญานาคล่ะอยู่หม่องอ่างน้ำน่ะ
แม่แม่เดี๋ยวหนูถามจักหน้อยหนึงนนทิยาเข้าไปหลังเลขออกเข้าไปในหมู่บ้าน คนเว้าหลายๆ คนคือว่า เพิ่นบอกชาวบ้านอยู่บ่ค่ะ70มื้อเลขออก
บ่เพิ่นบ่ได้บอกดอก
หา
จักบอกบ่บอกแม่ก็บ่เห็น
ค่ะ
แต่ว่าคันเพิ่นมาคันเพิ่นสิบอก เพิ่นมาบิณฑบาตเพิ่นก็บอกโลดล่ะ
อืม
คันเพิ่นสิบอกนะ
ค่ะ
มื้อเช้านี่เพิ่นก็ผ่านเพิ่นนี่นนทิยามาไปเพิ่นถาม
อ๋อเพิ่นถามหานนทิยา
แม่นท่านละมาก็เลยว่า
<laughs> เพิ่นให้ไปพุ่นอยู่บ่ค่ะ
บ่เพิ่นบ่ได้ว่าให้ไปดอกแม่น
เพิ่นบ่ได้ให้ไป เพิ่นสั่งความกับแม่จันว่าหยังค่ะ
เพิ่นก็ ว่าโอ้ยนนทิยาก็ บอกเลขนนทิยาก็บ่เข้าจักเที่ยเนาะเพิ่นเลยว่าจั่งซี้
เลขก็มีเข้ามีหลุดแหละ
อื
FC เพิ่นก็ตามนั่นล่ะเลข901เพิ่นตามมาละ1กับ 7ตัวเดียวกันเพิ่นก็ซื้อ907เพิ่นก็โชคดีอยู่
ม เออ แม่น
หนูบ่เป็นคนมักตามได้เลขตัวเก่า
เออ
ผู้มักตามเลขตัวเก่าก็จะได้
แม่น หลานสาวเมื่อคืนนี่
ค่ะ
อันหลานชายสองคนนี่ก็อันมาเอาอันหลานสาวอันลูกสาวอันหลานสาวนั่นน่ะมาเอาบักน้อยสองคนนี่
บ่ค่ะ
ไปกินเนื้อย่างเมื่อคืนนี่ บัดนี้ป้าเพิ่นนั่น อีหลานสาวอีถือเลขนั่นก็เลยเอาหลานมาส่ง
ค่ะ
ยาย ข่อยได้เลยเด้อข่อยซื้อแล้ว สามตัวเพิ่นว่า
ไอ้ที่ว่าเลขสามตัวมาจากวัดมาแล้วบ่ค่ะ ที่ว่าเลขหลานสาวแม่จันนี่ไหมเพราะว่ามีคนถามอยู่
นั่นละเขา เอามาให้แล้วนี่มาให้แม่นี่ เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
เออ
ถ้าลงนี่ต้อง
เออ
ค่ะ
เลขหลานสาวนะ
อันนี้เรียกวัดอันนี้วัดป่า
เขาซื้อแล้วเขายันเขาว่ายันมันอัน
เราเรียกวัดป่ามาไป
นี่เลขวัดป่ากับมาแล้ว เลขวัดป่านั่นเพิ่นนั่นเมื่อวานนี่วันสิ
อ่ะหนูลงก่อนเลขวัดป่า
แมน
เลขวัดป่า
เมื่อวานนี่วันศีล
ค่ะ
วันนี้ แล้วเลยอันไปจุดธูปไว้ทา เพิ่นนั่น อันพระวัดป่าแล้วเพิ่นไปจุดธูปอยู่ฝากอันพญานาคอยู่อ่างน้ำล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยได้ เพิ่นว่า483เลขสามตัวนะ
สี่
83
483ค่ะ
แมนเพิ่นก็เลยว่าสามตัวนี่อวยไปอวยมาเพิ่นก็เลยว่า8483 ส่วนสองตัวนั่น
อ๋อ 84 สองตัวเพิ่นให้ซื้อ84 83
แมน8483เลขล่างนั่น เลขล่างนั่น29
เป็นล่าง29
เออกับ95ซ้ำนี่ล่ะของวัดป่า
อื
เออเพิ่นให้นั่นซ้ำนี่
ม เพิ่นเน้นตัวใดแม่84 83 29กับ95
84 83 29 95เพิ่นก็เน้น29ล่าง
ค่ะ เน้น29ล่าง
แมน29ล่าง
มีซ้ำนี่แม่นบ่คะ
แมน
อืม
ซ้ำนี่ล่ะ เพิ่นให้ซ้ำนี่ บัดนี้เลขกันหลานสาวนั่น
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว <laughs> ดูให้เพิ่นเบิ่งก่อน
อืม <laughs>
นะคะเลขวัดป้าที่แม่จันเป็นสะพานบุญหายงวดวันที่16เมษายน2566นะคะ483ตัด2โตเพิ่นบอกว่า84
แมน
83เลข2โต2โตนี่ล่างบ่แม่29กับ 95
แมน 29กับ95เป็นล่างเลขล่าง
เพิ่นบอกว่าอันนี้ล่าง
เออล่างนั่น
84 83นี่บน
บน
8483เป็นบน
โอ้ยมองไม่เห็น
ถ้าว่าเลขอันร้านแม่จันจะลงคลิปเดียวกันมันสิหลายตัวบ่มันมีจักตัวของเพิ่น
บ่ มีตัวเดียวตรงๆสามตัวตรงๆแมน
หางเดียวบ่
สามตัวหางเดียว
โอ้ยน้องมันอยู่
อันนี้เลขวัดป่าเด้อพี่น้อง อันนี้เลขร้านเพิ่น
เออ
ร้านแม่จัน
เออ
ตัวใดค่ะ
279
ที่งวดวังย่านี่เพิ่นถือ20,000นะบ่แม่
แมน279เนี่ยเขาได้มาล่างกับ29
คือตรงกัน
จัก
อืม
ล่าง29บอกซ้ำนี่ หางเดียวซ้ำนี่บ่มีอีกแล้วก็บ่เคลื่อนอีก
อืม
ซ้ำนี่ละ
ขอโทษหลายๆเด้อค่ะนนทิยาลืมสมุดนะคะลืมสมุดเล่มใหญ่มาเดี๋ยวจะอธิบายที่ละขั้นตอนนะคะ เลขร้านแม่จันนี่เป็น279หางเดียว2โตล่างเป็น29นะคะเพิ่นบอกว่ามีซ้ำนี่
มีซ้ำนี่
แต่ว่าเลขวัดป้าน่ะ483 8483ข้างบนนะคะข้างล่างนี่เป็น29กับ95นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อันนั้น
เก็บนะ โอ้ยเก็บนะ
ของร้านแม่จันนี่ก็บ่มีโค้งสุดท้ายบ่ค่ะ
บ่มีโค้งสุดท้ายโค้งเดียว
โค้ง
จบ
จบเลย
แมน เขาสิได้จังซี่ตลอดแล้วก็บ่หางเดียวเลย
หางเดียว ส่วนมากมันจะเข้าบนบ่แม่
มาบอก
เข้าบน
ส่วนมากเขาบน
ของร้านแม่จันนี่เพิ่นถือมาจังหวัดละ
แมน โอ้ยเราเพิ่นถือเขาถือมาตลอด
เพิ่นเป็นคนมักเลขมันบ่คะ
แมน เลขเล่าเลขหยังเขาก็ซื้อเขาก็ถือตลอด เขาเป็นดวงจังซี่ได้จังซี่ตลอด
เพิ่นเอามาจากวัดใดแม่
อันถามเขาเมื่อคืนนี่เนาะ มึงฝันเลยมันหยังคอย อันคอยบอกแล้วเอาโลดมันไม่โค้งเดียวนี่ละบอกเพิ่นเลยว่าโค้งเดียว ตัวเดียวโค้งเดียวนี่ละมันก็วางสิละ
จ้า
อันหลานน้อยสองคนนั่นไปกินเนื้อย่างน้ำเขา เลยมาส่งหลานน้อยนั่น2 ทุ่ม
ค่ะเพิ่นเลยเว้าเรื่องเลขให้ฟัง
เออก็อันย้ายข่อยได้เลยเด้อ ข่อยมาบอกเจ้า มีโค้งเดียวบอกเพิ่นโลด
เพิ่นให้เอาลงช่องอยู่เพิ่นก็บ่แพง
แม่น มันก็ว่า279เลขลัง29ซ้ำนี่เด้อยายเด้อ
มัน
โค้งเดียวจบเพิ่นว่า
แม่จันถามเพิ่นบ่ว่ามันเคยบ่ล่างเอามาขึ้นล่างให้ล่างออกบนให้บนออกล่าง
เคย
เอา
ล่างออกบนบนออกล่างมันก็เคย
ก็เป็นตาลงทุนหลายหม่องแต่ <laughs> แต่ว่ามองสังเกตคือเลขเพิ่นตรงกันกับเลขวัดป่า เลขวัดป่า 29 เลขเพิ่นก็ 29 ล่าง ล่างคือกัน
ล่างคือกัน
มองสังเกต คือว่าเลขมันตรงกัน
เลขตรงกันเนาะ มันก็บอกจังซี่ล่ะเมื่อคืนนี่
บ่ค่ะ
แม่น
แม่จันย่านลืมจนจดมาไว้
จดมาไว้
ย่านลืม
<laughs> จดเอา อันไปอันวัดป่าเพิ่นก็หาปากกายากยาก เพิ่นไปหาเหลาดินสอมาให้
อ้าว <laughs> อยู่วัดป่านี่บ่มีปากกาบ่ค่ะ
บ่
มาเบิ่งเวลา
ก็ได้ดินสอ เออ
สรุปเด้อค่ะ สรุป นนทิยาจะอธิบายทีละขั้นตอน เลขวัดป่าที่แม่จันเป็นสะพานบุญให้นะคะ 483 เป็นเลขบนนะคะ 83 84 คือเลขบนนะคะ เลขข้างล่าง 29 กับ 95 นะคะ สำหรับเลขหลานแม่จันนี่ นนทิยาลงเป็นคลิปเดียวกันเลยนะคะ เพิ่นให้มาหางเดียวโค้งเดียวจบ เป็นเลขบนคือ 279 ข้างล่างคือ 29 หางเดียวนะคะ ตรงกันก็เลขวัดป่านะคะ เลขวัดป่ากับ 29 ล่าง เลขหลานแม่จันกับ 29 ล่างคือกัน ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แม่จันเพิ่นเป็นสะพานบุญให้นะคะ สะพานบุญให้ทั้งวัดทั้งเลขหลานเพิ่นนะคะ นนทิยาก็ขอขอบคุณแม่จันหลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะ งวดนี้ก็ขอให้เอฟซีโชคดีกับแนวทางแม่จันนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ